นะครับ เช้ามาเนี่ยเครื่องก็จะหน้าตาแบบนี้นะฮะ คืออย่างหนึ่งถ้าจะให้ดีเนี่ยควรปิด คัทเอาท์มันที่อยู่ข้างเครื่องนี่ด้วยเลยในทุกๆวัน
ทุกครั้งที่เลิก
ดำนั่นนะ
ทุกๆวันที่เรา
เย็นนะตอนเย็นเลิกทำงานนะ
อัน
อัน
ครับ
ข้างใน
นั้นขึ้นอันนั้นลงก็ปิดใช่ไหม
ครับใช่ครับ ทุกๆวันที่เราเลิกทำงานในแต่ละวันปิดมันเช้ามาก็เปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เสร็จแล้วพอเปิดเครื่องเปิดคัทเอาท์เสร็จแล้วเนี่ย ก็เปิดปุ่มอันนี้คือปุ่มเปิดนี่คือปุ่มปิดนะครับ
อ่า
นี่ผมอธิบายคร่าวๆนะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ใช่เจ้าของเครื่องเดี๋ยวทางเมโทรก็น่าจะมาอธิบายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งวิธีการใช้เครื่องนะครับ
ไฟเขียว
อันนี้ปุ่มพร้อมใช้งานก็คือมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะฮะเพราะว่าเราเติมน้ำเรียบร้อยแล้วมันก็จะบอกโปรแกรมต่างๆ
ไฟเขียว
60 วินาที 90 วินาที 180 วินาทีนะฮะซึ่ง ผมแนะนำว่าเอา standard ก็แล้วกันสีขาวสีเนี่ยน้ำเงิน 90 standard นะครับ
90 วินาที
ปุ่มพวกนี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งอะไรกับมัน มันจัดการ set up ตัวเอง นี่จะบอกอุณหภูมิน้ำล้าง washing 61 องศา 62 มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงมันก็ควรอยู่ที่ 60 นะครับ แล้วก็ rinse ก็คือน้ำที่ 2 ควรจะเป็นประมาณ 80 แต่มันก็กำลังต้มน้ำอยู่มันก็จะถึง
เออมาแล้ว
80 นะฮะ ทีนี้ปุ่มทำงานเนี่ยปุ่ม control เครื่องปุ่มหลักของมันเนี่ยเป็นสีเขียวนี่คือเครื่องพร้อมทำงานแล้วเราก็กดล้างเลย ปึ๊บ นะมันจะเริ่มล้างนะครับน้ำนะครับ
จำไว้นะ
โอเคแล้วรอบการล้างนี่เมื่อกี้เป็นมาตรฐานคือ standard ก็จะใช้เวลา
อันนี้เขาจะกินเลี่ยงหลังนอก
90 วินาทีคือนาทีครึ่งนะครับ
เลี่ยงความจะห้อยข้ามข้างไม่เหย
นะฮะอันนี้คือมันกำลังทำงานแล้วเดี๋ยวมันจะเขียวไปทีละข้าง เขียวในทีละ quarter นะครับทีละส่วนมี 4 ส่วน ส่วนที่ 1ส่วนที่ 2 3 4ก็จะใน30วินาทีผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเขียวมาเรื่อยพอเขียวหมดก็เสร็จ
ใช้ได้นะ
เสร็จรอบการทำงานครับ
เขียวเต็ม
นี่น้ำที่สอง <coughs> น้ำใหม่จะล้างใช้เวลาประมาณ 30 วินะครับ เสร็จละไม่ถึง 30 วิด้วยซ้ำโอเค อันนี้คือเสร็จการทำงานละ
เสร็จแล้วไงต่อคะ
เสร็จแล้วก็เอาเปิดฝา
เปิดฝา
นะฮะดึง rack ออกแต่ตอนนี้เรายังไม่มี rack ครับก็ ไอ้ rack อันนู้นไอ้ที่ sink อันนู้นก็จะมาวางอยู่ตรงนี้สำหรับดึงจานที่
เราล้างเหมือนกันเลยเนาะ
ล้างสะอาดเสร็จออกมา
ล้างออกมา
แต่เนื่องจากวันนี้เรายังไม่มี rack ก็เลย ทำสาธิตวิธีการใช้เครื่องโดยคร่าวๆให้ดูก่อนแต่พอ rack มานะฮะเอา rack วางตรงนี้เรียงจาน แล้วก่อนที่จะเอาจานใส่เครื่องเนี่ยเราควรใช้ไอ้ overhead spray เนี่ยฉีดไล่คราบอาหารอะไรให้ออกค่อนข้างหมดจดนิดนึงเพราะว่า เครื่องเนี่ยมัน ไม่สามารถกำจัดเศษอาหารอะไรออกเองได้ แล้วเศษอาหารหรือว่าคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะไปรวมมันอยู่ในแท้งในเครื่อง เครื่องนี้เป็นระบบน้ำ เรียกว่าน้ำล้นนะฮะ เพราะว่ามันล้างด้วย สองน้ำ น้ำแรกที่ล้างในช่วง wash นะครับที่เราเห็นอันนี้ wash อันนี้ rinse เราเรียกมันว่า ล้างกับ เรียกว่าอะไรดีเคลือบแห้งแล้วกันภาษาไทย แต่ภาษาฝรั่งก็ทับศัพท์ไปว่า wash กับ rinse นะฮะทีนี้น้ำแรกที่มัน wash เนี่ยมันจะใช้น้ำในแท้งเนี่ยซึ่งก็คือน้ำเก่าที่มาจากรอบการล้างรอบที่แล้วมันใช้น้ำเก่าเนี่ยล้างจานรอบแรก ส่วน ในช่วง rinse น้ำที่ 2 มันจะเอาน้ำใหม่น้ำสะอาดจากก๊อกจากข้างนอกมาล้างจานให้สะอาดล้างเคมีอะไรออกทีหนึ่งด้วยน้ำร้อนน้ำใหม่ที่อุณหภูมิ 80 องศานะฮะขึ้น rinse โอเค ทีนี้พอเราใช้เป็นนานๆสักระยะหนึ่งอย่างเช่นช่วงกลางวันช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันล้างจานไปสักหลายสิบ rack อะไรเงี้ยนะฮะประมาณเยอะประมาณหนึ่ง ไอ้คราบสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะสะสมอยู่ในแท้งน้ำอันนี้เนื่องจากมันไม่ได้ทิ้งน้ำทั้งหมด มันจะทิ้งน้ำล้นก็คือพอน้ำที่สองเข้ามาน้ำที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันก็เยอะเกินมันก็จะล้นทิ้งพอนึกภาพออกใช่ไหมครับแต่ว่าคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็ไปกับน้ำบ้างน้ำที่ทิ้งไปส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังสะสมอย่างนี้ทีนี้เราต้องถ่ายน้ำทิ้งบ้างถ้าเผื่อว่าผ่านการ ล้างเยอะๆนะฮะ
เยอะประมาณสักกี่รอบคะ
แล้วก็เครื่องเนี่ยมันสามารถ ตั้งการทำงาน ให้มันเริ่มทำงานได้ด้วยการปิดเปิดฝาหรือกดปุ่ม อันนี้เดี๋ยวคงต้องให้เป็นทางเมโทรเขาตั้งเพราะว่ารายละเอียดน่าจะอยู่ในคู่มือนี้นะฮะ นี่มันเริ่มล้างเลยแสดงว่าเขาตั้งอัตโนมัติไว้นะครับเดี๋ยวล้างเสร็จรอบนี้แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดู น่าจะ ช่วง เบรกครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารเช้าหรือกลางวันหรือเย็น พอหมดกะแล้วเนี่ยก็ควรจะถ่ายน้ำทิ้งเพราะไม่งั้น ถ้าเราล้างต่อเนื่องไปถึงอีกกะหนึ่งอีก shift หนึ่งเนี่ยจานที่ออกมามันก็จะไม่สะอาดเท่าที่ควรเนื่องจากคราบสกปรกมันสะสมอยู่ในแท้งน้ำในเครื่องเราต้องถ่ายน้ำบ้างเครื่องนี้auto อัตโนมัติหมดเลย เราไม่ต้องมาดึงสลักอะไรออกเหมือนเครื่องรุ่นอื่นๆกดปุ่มนี้ค้าง 30 วิ3 วิแป๊บเดียว มันก็จะทำการ drain น้ำทิ้ง drain น้ำเก่าทิ้ง แล้วก็ถ่ายน้ำใหม่เข้าเองเองอัตโนมัติโดยมันจะบอกการทำงานที่จอนี่เดี๋ยวดูกันครับว่ายังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องให้ทางเมโทรเขาเป็นคน train เจ้าของเครื่องเป็นคน train อีกทีหนึ่งครับ เสร็จแล้วมันจะร้องปี๊ดนะฮะ โอเค อันนี้สมมุติว่าเราเพิ่งหมดช่วงอาหารกลางวันช่วง lunch ไป เราก็จะต้องควรจะต้องทำการถ่ายน้ำในแทงทิ้งเพื่อให้คุณภาพการล้างในรอบต่อไปได้ดี ในคู่มือนี้นะฮะบอกว่า ผมก็อ่านจากคู่มือเหมือนกันนี่แหละเพราะเครื่องรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ บอกว่า push and hold 3 second to activate automatic drain นะฮะ self cleaning cycle ก็คือกดค้าง 3 วินาที อ่ะเอ๊ะถูกต้องละมันกำลัง ถ่ายน้ำทิ้งแล้วล้างทำความสะอาดตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันจะทำการเติมน้ำใหม่ด้วยตัวเอง เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง auto หมดเลย fully